สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางคณิษฐาบุญพูล ครูโรงเรียนบ้านปั้นหม้อ นำเสนอผลงาน Best Practice ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ซึ่งผลงานของดิฉันชื่อว่า สื่อเสริมทักษะคำนวณ การหารเศษส่วนน่ารู้ ซึ่งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โรงเรียนบ้านปั้นหม้อของเราได้จัดการเรียนการสอนใน สาม รูปแบบคือ On Hand On Demand และออนไลน์ค่ะ ซึ่งในตัวดิฉันเองนะคะได้รับผิดชอบในวิชาคณิตศาสตร์นะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ค่ะ วิธีการดำเนินงานและกระบวนการนะคะ ซึ่งการดำเนินของดิฉันนะคะได้ยึดรูปแบบ ADDIE Model ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะก็คือขั้นวิเคราะห์คือ หนึ่ง ค่ะกำหนดหัวเรื่อง สอง กำหนดนักเรียนเป้าหมายค่ะ สาม วิเคราะห์ปัญหาและสาเหตุ สี่ วิเคราะห์จุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ ขั้นที่สองค่ะ ขั้นออกแบบนะคะ ขั้นออกแบบของดิฉันก็คือการสร้างสื่อใน PowerPoint นะคะ ซึ่งจะทำคลิปวิดีโออยู่ สอง ขั้นตอนนั่นคือ หนึ่ง ส่วนกลับของเศษส่วน สอง การหารเศษส่วนค่ะ สาม ขั้นพัฒนานะคะ การสร้างสื่อการเรียนการสอนนะคะ อันดับแรกคือใช้สื่อ PowerPoint ค่ะ สอง อัดคลิปวิดีโอโดยการใช้โปรแกรม Zoom และตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรม Filmora ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ อัปโหลดวิดีโอนะคะ ลงในช่อง YouTube ซึ่งช่อง YouTube ของดิฉันชื่อว่าคณิษฐาบุญพูลค่ะ ขั้นที่สี่ค่ะ ขั้นนำไปใช้นะคะ หลังจากที่อัปโหลดวิดีโอลงลงในช่อง YouTube แล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เรานำลิงก์นะคะไปแชร์ในกลุ่ม Facebook แล้วก็กลุ่ม ไลน์ ค่ะ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้ค่ะ ขั้นที่ห้า ขั้นประเมินผลค่ะ หลังจากนักเรียนนะคะ ชมคลิปวิดีโอแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องค่ะ ผลสำเร็จในเชิงปริมาณนะคะ ดูได้จากจำนวนผู้เข้าชมนะคะ ในช่อง YouTube ดังนี้ค่ะ ในเชิงคุณภาพนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ สามารถทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องค่ะ ปัจจัยส่งผลให้เกิดความสำเร็จอย่างยิ่งคือ หนึ่ง ค่ะ ผู้บริหารนะคะ อำนวยความสะดวกในเรื่องของสื่ออุปกรณ์ต่างๆ และห้องสตูดิโอค่ะ สอง การได้รับความรู้จากเพื่อนครูและสื่อออนไลน์ต่างๆ สาม การสร้างสื่อที่น่าสนใจเหมาะสมกับเนื้อหาและความสนใจของผู้เรียนค่ะ ซึ่งดิฉันนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับ Best Practice ของดิฉันชื่อว่าสื่อเสริมทักษะคำนวณ การหารเศษส่วนน่ารู้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยค่ะ สวัสดีค่ะ